โป๊ปธนวรรธน์หายตัวไปนานเกือบสามเดือน โป๊ปธนวรรธน์หายไปไหน หลังไม่เคลื่อนไหวโซเชียลเกือบสามเดือน โพสต์ภาพล่าสุดใน ไอ จี ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายน หกสี่ ถ้านับแล้วก็เป็นเวลาเกือบสามเดือน ที่พระเอกหนุ่มสุดฮอตโป๊ปธนวรรธน์ไม่ได้มีความเคลื่อนไหวอะไรเลย งานนี้ทำเอาเหล่าแฟนคลับทนคิดถึงไม่ไหว พากันเข้ามาแสดงความคิดเห็นใต้ภาพล่าสุดกันอย่างมากมาย รวมถึงถามถึงการหายตัวไปของพระเอกหนุ่ม ไม่ว่าจะเป็นการบอกคิดถึง ขอให้โพสต์ภาพลง ไอ จี อัปเดตให้คลื่นใจบ้าง บางคนก็มีสงสัยว่าโป๊ปยังสบายดีใช่ไหม ซึ่งไม่มีใครรู้ว่าเจ้าตัวจะติดธุระ ไม่ว่างเล่นโซเชียล หรือไม่ตั้งใจเล่นอยู่แล้ว งานนี้คงต้องรอดูความเคลื่อนไหวต่อไป ว่าจะลงรูปให้หายคิดถึงอีกเมื่อไหร่ อีกทั้งพักหลังๆ ไม่ค่อยได้เห็นผลงานผ่านหน้าจอกันสักเท่าไหร่เลย ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ปีที่แล้วโป๊ปธนวรรธน์เคยเกิดเหตุการณ์เดียวกันกับตอนนี้ ซึ่งณตอนนั้นได้หายหน้าหายตาไป แต่ก็หวนคืน ไอ จี ทั้งที ทำเอาแฟนคลับยิ้มแก้มปริกันไปเลยทีเดียว ช่วงนั้นโป๊ปได้อัพคลิปลง ไอ จี Story เพื่อส่งตรงความในใจไปถึงทุกคน ด้วยใบหน้าที่ละมุนสุดๆว่า ช่วงนี้อาจจะไม่ค่อยได้เห็นหน้ากัน แต่เราจะคิดถึงกันและกันตลอดไป ทั้งปากหวานและยังใส่ใจแฟนคลับมากขนาดนี้ ไม่แปลกใจเลยทำไมโป๊ปธนวรรธน์ถึงยังครองใจหลายๆคนจนถึงทุกวันนี้ แม้ว่าโป๊ปจะหายไป แต่ในมุมกลับกัน แฟนๆบ้านโป๊ปธนวรรธน์ก็ไม่ได้เงียบหายไปไหน เพราะกำลังเก็บตัวเป็นเสือซุ่มรอ ปล่อยของหลังสถานการณ์ต่างๆดีขึ้น จึงหันมาอวยยศผนึกกำลังเชียร์พระเอกในดวงใจในโลกออนไลน์แทน เรียกได้ว่าล่าสุดทางช่องต้นสังกัดได้รีรันละครอีกหนึ่งเรื่องของหนุ่มโป๊ปมาให้ชมกันอย่างรักออกฤทธิ์ และด้วยพลังแฟนคลับก็ผลักดันให้ติดแฮชแท็กทะยานติดเทรนด์ทวิตเตอร์ประเทศไทยไปเรียบร้อยแล้ว ต้องบอกเลยว่าพลังบ้านแฟนคลับพี่โป๊ปหมื่นธริศพลังแฟนคลับพี่โป๊ปธนวรรธน์ยังคงเหนียวแน่น และกลับมาพร้อมสร้างตำนานอีกครั้งจริงๆ กำลังลองคิดอยู่ว่าถ้านี่เป็นเพียงละครรีรันยังปังปุริเย่ขนาดนี้ ถ้าเป็นละครสดๆซิงๆที่กำลังจะให้เห็นกันนั้น จะสร้างปรากฏการณ์ฟีเวอร์ขนาดไหนกันเชียว หากจำกันได้ ละครบุพเพสันนิวาสทำให้พระเอกดันฉุดไม่อยู่เลยจริงๆ